สบายดีพี่น้องยินดีตอนท้าขอสูสอส้่องจุดส้างราวสองหนึ่งเซ่นเคยนะ้อพี่น้องเมื่อกี้ผ้ามา้าดินปลาดินดงเนาะเมื่อนี้ยังคีดคอนเทนต์ออกพี่น้องเดียวเมื่อนนี้คอนเทนต์ลวเนาะนี่เดีเนะดเดกกะอดเบิ้ลร่วมกันนะ้องพี่น้องเมื่อนี้ลกัลกเลยแมนท่าสิผ้าพี่น้องสำรวจหรือว่ารีวิวหมักใหม่ที่อยู่นะิดปลาพี่น้องที่ไม่อยู่สองสามชนิดเนานะเดี๋ยวข้ากับไฟแมนานญ่ผีผ้ากันผ้าพี่น้องสำรวจน้ำกันน้องพี่น้องว่าม้าปลาผ้าดง ชีวิตมากมากอยังเนี้ยพ่อแบบว่าประทังชีวิตได้พี่น้องด้สมมดแบบว่าลงายเนาะมันัะน้อยได้คุณเคยบเบื่อวันแถวนี้นะคุณแล้วในเดินนี่คุณไปเดินตัวเองพี่น้องคุณได่น้อหม่องมันแปลนพี่น้องหม่องมันโ <ๆ S 1> ง่พวพวานหูแจ๊กเนกินนะนะทีวีหมักม่วงหมักไผ่พี่นอ้งนองเดี๋ยวเราพาไปรีวิวกันเลยเนาะ <c oughs> พี่น้องอันดับหนึ่งเลยคือมาเดินขมิ้นเนาะแมน บงม่วงกระซอยัดโบกพี่น้องเพรายังโอ้คนจีไปตัดละขวัวให้แม่ยันน้อยเมื่อออมส่วนดอกไม้เพื่อนน้อพี่นอ้องเดี๋ยวนี้แม่ยันน้อยอันมีธุรกิจใหญ่ได้พี่น้องธุรกิจพันหลานกะแม่ยานคันแม่ยันรี่เพื่อปลูกดอกไม้พี่น้องกาเบียดดอกไม้คล้ายน้ำมีไรสนิทพี่น้องเอฟซีสนใจสนใจเมื่อามาประดับเมื่อเอนะเหนาเฮือนกะสมัดทักมาได้น้อพี่น้องแต่ว่าส่งไปบุได้เนาะทักมาซื้อได้เนาะทักมาลิน้องแกจะซื้อได้พี่น้อง มาเบิงกวนดอกม่วงพี่น้องมังม่วงปีนี้บบได้สัำมมีน้อยก็มีกักคืก็สิดได้ดอกมังม่วงกวนน่ะขึ้นมามือนกับ่บท่านงวงพี่น้องขึ้นมาก่อนโดไปมาอีกเจ้จักแมีน้อยฮะพิอาได้กินนี่น้ำคือบ่ลลันบแล้อนีและง่วงมันกิน่เบิ้ลเีลยพี่น้องขึ้นมาบบท่นงวงนาะงวกินไปเบิ้แลยว เดี๋ยวเราไปรีวิวแถวอื่นก่อนแหลงงูมาน่ะคาดว่าน่ะสิลวนสิได้ยัดบวกพี่น้องเดี๋ยวกุ้งหมวงกุ้งนี่แต่ะมีใหญ่น้อยยังน้อยๆเลยกุ้งมันมีแค่ตัวคนละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้แปดตัวพี่น้องมวงกระโซนนี่น่ะอันนี้เป็นบอลจอดรถนะพี่น้องพี่นี่โดนพี่วัวมากกับทีจอดอยู่แถวนี้เนาะตูวเพื่อนกายเฮนแต่บอลนางน้อพี่น้องส่วนลังค่ายังบ่เห็น ที่นี่ก็เป็นทีดียูทูบเบอร์สาวลาวหล,ลายๆคนมาถ่ายคลิปแล้วก็มาออกลาร์นพี่น้องเพราะว่านี่เป็นดินของอันจมมนนนนึ้งไม่เลิศไม่เหนียแล้วก็ไม่เ,เลื้งน้องพี่น้องเป็นดินของจุ้งหม่อง,องสดจืดจืดในดินเพราะไม่เลื้งเด้อ <ไป S 2> เลยรถ <ไป S 2> ท้ายไปเป็นของไม่เหนียวแม่นอันแบงมุนกันแล้วเนะาะแบงแล้ว,<ถ>วพี่น้องแขกกันแล้วเรียบร้อยพี่น้องก็แต่ออกไปตาลินไปแล้วเนาะ เีก็เข้าไปก็หมกไข่กันเลยพี่น้องเหมือนกับจิตีนก็หมกไข่พี่น้องอะเบิ่งแ้วเมียเจือนท่าเอสซีเบิ่งแนวเบิ้งหิมว่านจทหารเราจืดพี่น้องไว้คืออยู่ของอนัแนนอกของประเทศไทยนะง่ามง่ามกับจ่อยเห็ดโป่เนี่ยรวมซะหัวโบกินมาแน่นกินได้เบิ่งพี่น้องจินให้เบิ่งขันคอมันผ,ผัดผาอัด มาเก็บน่ะกินเขาวยกเานสวนนะกินพยิวหนาดกินมักมองได้เนาะอือืไแต่แสบเียงหน่วยนี้คือแสบนวตายเออหน่วยนั้นปแต่สกินางาเก่งเกี่ยงโอ้โหเสียงอืเสียอุลีนะอ๋อูอยู่เทิงกันู้แมนี่พี่น้องเอออยู่เทิงาเห็น อืไป่ะหลอกก็หมกไฟพี I mean ่นหน่อเนี่ยค่ะหลอกกบหมอกไฟเด้วขนไกมาเก็บไนมลพี่น้อมันีเงี้ยหน่อยแล้วสีมาเก็บปีนี่กับปีเมื่อกี้กับเก็บเนาะปีนี่กับสิเก็บอีปีนี่บดดกมึงโผล่แล้วือ มันดเออเนี่ยเป็นดดก่ะค่ะเป็นดอก็มีเป็นดแล้วเป็นโดูได้ีุ๋้งโค้ดกเกดอยู่ก็เกนี่นะมันเป็นสองชั้ที่บอกกุนี่แน่ปลาน่อยจักปีเลยรนะกุ๊กบ๊กตังตายไ่ใช่น้อยถ้าเะเกิดคนเด้อกุ๊กบ๊กงูเด้อเลี้ยงาวขนาีเลยเหรอพว่ามาเลี้ยงหัวกะมาผูกให้นี่แลวก็มานางกินเขาหนีพี่น้องเนี่ยบุว่วจักปีเนาะ คือสีลายลายสิปีเลยพี่น้องว่าต้นย่าเนี่ยคือตั้งแต่เจ็ดที่แปดสิปีถึงจะเนาะแต่ข้าวพันยังเผ็ดคือเออเจข้าวเจ้ข้าวยังไม่ทั่นอะไรเลยเจ้าข้าวยังเป็นรบเดืองานนี่ผ่าบรายพี่น้องย่ามีนะวานเลยสีเหลืองเนาะมาปลามาดงผ่าบรายพี่น้องขั้นมาแลยโบกินม่งม่วงกระโอโบกินอ่าม่งม่วงหิมะพานที่ว่ามาบ่หอดปลาบ่หอดดงเนาะในพี่น้องซุกแล้วก็มี เนี่ยเป็นดอกกระมีกําลังอันนี้เป็นหมากระมีได้เงินได้แท้บันนี้ห้องพวยแหละผิวเขาไม่เงี้เลื้ยงบันนี้นะเขาไม่เงี้ยเลื้องดกยกเก็บนํากันมังม่วงอันนี้ทางนี้ก็มีกกแดงเลยพี่น้องนี่เนี่ยม่วงหิมะผานแดงมูวหิมะผานเลื้งขาวก็มี แม่ขนุนกับมีมังจงกับมีซัดปลามีไรสนิดพี่น้องเหลือแต่ตย่ามเนาะมีแต่กก๊ะบุไมีหมากนหน้ามองน้ำใหม่มีเบิร์ดนี่พี่น้องฮันเด้ถ้าราซุกพี่น้องนี่มักนัด้วะน่าหรืองว่ะหม่งนี่ เจอได้เวลามาเลี้ยงงัวนะพี่น้องไปหาหมังนาดไปหาหันห้าหนีมาเหตุกินเนาะพราะตะกี้เนาะจื่นก็นได้มาเลี้ยงงวมาเหตุเวียขึ้นมาหนีประจํานี่ดอกพราะจุ่มพอไงดอนพอไงพผพาขึ้นมาเนาะตอนนี้ก็ห้แไม่ยน้อยย่ำหนานะอพี่น้องเด้มีอยู่ปะน้อยมียยไหมโอ,อ,อ้ พี่น้องสวรรค์หมักไผ่ป้าพี่น้องเนี่ยสีเซลฟี่เลยท่านอ่ะอู้พี่น้องเนี่ยพี่น้องก็ได้วิ่งของใครน้ำกันแต่ว่าเบรกปันใดเนาะเดี๋ยวพี่น้องนุ่งผ้ากันสีประมาณนี้กล่องบุฟเฟ่ก็จะพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ แตกแล้วซีมซีมแตกมันแกนี้พี่มันเป็นใจสีนี้เอ่สีอีสีขาวมีสีขาวสีขาวกับมีกบกเดียวมีสองสีแม่นมาว่าเสาจิญบ้งแน่พี่น้องพี่น้องพี่น้องแม่ยังเนี่ยแม่ยังแแม่งอันแม่งอันหนวดมอยไปเด้อเอาดีดี อือพี่น,อน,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 น้องเอน่รลนะายแหงแม่งหนวดน้อยอะจะเออนี่นะแม่งน่ะแม่งหนวดหนอดถ้าเป็นแม่งขาวๆก็ะจะเฉิดแม่งหัวงอกแม่งหนวดม้อยแม่งน้อยหมวดเนี่ยพี่นออ้องอือพี่น้องเนี่ดลายนะได้รายทางกินบได้ยนอนนี่น้อเห็นมันเลยเมื่กินมันกับบอดามนี่พี่น้องไม่คน,ลลนะนกิน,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 นมันข,ข้าเปนะ็นตัวสีขาวเนอะกินได้นู่พี่น้องหวานเนีด้วจืดหม่ไฟนะเื่อนอ้ามันซุกเลยเด้กินแล้วยุดบได้พี่น้องติดใจหวานหวานโซ่โซ่ใจซีอีด้วยพี่น้องเนี่ย นี่หน่อยสิปลูกม in ันเลยวันนี้ปีหนอนมีหน่อยเห็ดปลูกเห็ดปลูกมั่นล่ะเห็ดไฮใบตะดินออกมาก่อนพี่น้องใบตะดินนี่ว่าอะไรย่างแลนอยู่ปะป้าในพี่น้องมีจจะเงียบมีสีมยงเงียบพี่น้องมุมบาดเดียวแล้วนะลื่นๆเลยไในมันนะวานวานมันกับบัวบัวบัววานลอยเปอร์เซ็นต์พี่น้องแต่ว่ามันจะแสีบถ้่งอมๆนี่หวานแน่นอนอืมันจะแสีบได้มาหายซ้อจืดซีมลองเมืองบัวเสือโอเคโอเค พี่น้องซิมอยู่รูมขึ้นมาใหญ่น้อยโลกประจำเดี๋ยวเราจะขึ้นไปซสี่ยงยุทเทิงเนาะแต่ว่าเขาสิ่ยนี้ก้อนขึ้งใหญ่แห้งแท้ะเนี่ยมันใหญ่แห้งเลยยังว่าละยืดแห้งนะจื๊มันเพราะละแหล่แห้งคื้ห้องมันใหญ่น้อยเนาะพี่ดอกอืมกลิ่นเนมือนว่าอันนี้นุ่มๆเนาะ านเพี่น้องเอ้ยดสแท้เทังๆมันอ่ะอยมา้นั้ืนน้อ้อย่าตื่นอย่าตื่นเด้อหายเศจืดข้นเด้อวพอเอ้ยลูกร้านอขึ้นโอายลีปเลยเด้ออย่าถ่วงอย่าถามได้ระวังได้งาม่หลอนเน้ตัวนั้นนังจืดเอยเออเห็นอยู่พี่หฮากะายลงเซให้ใค้นอยากนํำ บเวลาเอ็งมาให้กินน้ำได้ให้คนอยากน้ำ่ากะลีป่ะผนวนเนี่ยฟัวนี่นะ่ะแดงจนเบิดพี่น้องนี่พี่น้องเบิ่งเด้อแม่จะหายเ,ด,เด้อ,อ <ś cam> น้อยอ่ะกินเรียงตัวหนึ่งยื้อเทิงก๊กใหม่กินเงอ้วนได้ตัวนี้พี่น้องมึงพี่น้องพี่น้องพี่น้องเอ้ยป้าผนวนเนี่ยแตก,ม,แตกมันแตกแล้วมันชกไงกินทุกนีไงพี่น้องเพิ่งแตกแตกซี่มึงน้อย ซิมซีมใคยิ <ไป S 1> ่ยโอ๊ไปตัดลักหัวฐานนะพี่น้องอีกครั้งแห่งนะนี้นะเนี่ยเนี่ยมุมเลยพี่น้องโอ,อ้พี่น้องเอ,อ้ยแม่งพี่บ้าเนี่ยบินเข้าปาก <c oughs> อ๋อพี่น้องผู้ผลงานทานั้งเทิงมั่งผมแดงเมื่อไหรแสดงว่ายังไม่ทันละมีพลอยขึ้นมาได้บ่ท้าละมีคนขึ้นมาค่ะถาล่อง<ม>เบิ่งว่าขั้นเห็ดออกเล่พี่น้องเอ้ยบ่เหลือเห็ดออก ข้าตองน้ำสีให้เบิด์คุณเจนแล้วพี่น้องนี่เราหนีกันง่ายเช่นกันพี่น้องมาไข่นะพักแห้างดีเดี๋ยวจะเอาเมื่อผ่าอันคนเฮือนไก่อยู่พี่น,ออนอ้อง,งอง้าวหน่วยงองๆแล้วเมื่อเนอะฮ่าหน่วยแบบมันแบบแดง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 กคักเน,น,นี่ยว้ยาสีงิ่มใหญ่ๆเลยนี่นะที่ขึ้นซื้อกับเลือดแต่โกงข,ของไฟนาะพี่น้อง เมื่อก่อนนันหมักมีหมักพิซซังกะมีเบิร์ดเมื่อก่อนหมักก๋วหมักก้วยมีเบิร์ดทุกสิ่งทุกอย่างเลยแต่ข้าวพอไผ่เพรยังพอไม่ไผ่หน่อยนะ่เนาะุกมือนนมเดินกัสีเป็นแปนคนนี้นั่นบ่อยมีเพียงพี่น้องมีแต่หมองเล้ยงงวดเลี้ยงข้วยอตะกีน่ะพื่นทางไฮเดไฮเนาะมันก็เลยแปนกระโดดแทะมันจะนุนยังไงนั่นแน่วันนี้พี่น้อง เดาดูก็ได้อน้จะเสื้ออยู่บรรยากาศบอกคนขืนต้ไหมเปล้วคขืนไดนดกระากม้งวงนี่เนสวนยังขืนเป็นนจเตี้ยมเาขืนกุ้งไหมเป็่นแต่ข้าม่นน่อยยังหน่อยคือลีงนี่แหละขยานนะขืนได้เบิดสูงํำได้ก็ได้ กูมม่วงเนื้อเนยสวนยังไม่สาวแม่นอ้าวจงได้กินเกี่ยวเบื่องว่าวก่อนหนใหม่พายบ้านหนใหม่พายบ้านลำเดียวไตหอดปลายนะพี่น้องคือไปหาเอาเนงมันลงมาขายเนาะเนงหนใหม่นะมันอยู่ฮัตกีหา้าร้อยในบ้านเหาก็ได้แกงตลอดเวลาล,นะล,ล่มมากกัโอดเอน็นโอดเอนยามันตกหักลงกับพ่อวนะันอะลูกปลายก่อนหนใหม่เลยเนาะ <c oughs> โอนไปโอนมาพี่น้องเดียวห้าสิบปีเอาลงไปแล้วก็สิบไปห้าเ่ยซวนเราเป็นที่คนเดียวนะเป็นที่อ่ะ มีหน่อยก็ฮ่าตัดใหม่ซอยพอนี่โอ้ก็บ่อลายเราพี่น้องจะชิบลักเมื่อกันบ่อห้ยยังเขากินดอกไม้ก็ลังปลูกงามๆแบะเบะทึ่งแบะทึ่งงัวสิกินโอ้จืดจุดจืดจืดมันแรงงานั่นนะจืนหูทึ่งซู่ซู่หรืพี่น้องโอ้เดี๋ยวจะเสร็จเอาลงมาเดี๋ยวมีกระแด้จะแหนมแล้ว เอามาฝาเขาเดยปลาอิงนะอิงเนี่ยอู้ลนถิ่มเมื่อไหรแม่เอ๋ยอิงอิงแต่กินบ่เร็วตีองโตน้อยนึงแต่แม่นคู่อาเราพี่น้องเลยเดี๋ยวห้าสิบห้าประจนไผ่หล่อปลามืงพี่น้องตอนนี้เขากลับมาหอดเดินอันนี้สวนแล้วเนาะเมื่อกี้ยังอยู่เดินอันจุแม่ใหญหน่อยอยู่พี่น้องเด้อพี่น้องแม่อันนี้น้จุนโมหูซื้อมัน่าแม่งอันยัง เป็นซองเธออะไรพี่น้องตามตุ๊กกุกไหมเนาะจกอีจยังว่าก็บอ้ยพี่น้องนี่มันคู่หรอกนะห้าสิบเปอนใจห้าสิบลอดพานเลยพี่น้องตอนนี้เขากะแหะกันไปคนละทางเลยเนาะซึ่งตอนนี้จืนก็มาเจอแม่ย์สวนพี่น้องอยู่ป่าหมังม่วงที่มาผ่านแม่ย์สวนเองเพิ่ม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 อืมเนี่ ในสวนหม่างม่วงพี่นี่น่ะหม่งม่วงกะทิพี่น้องหน่วยใหญ่ๆหวานๆหนามได้ลายพี่น้องนี่เนาะมีสวนเก็บแต่ลายหน่วยเลยเนาะนี่หนามมันสิแบบลายเป็นพิษปกติพี่น้องแบบหวานๆเลยหนามมันนะเนาะ หน่วยกันสิประมาณนี้เลยพี่นอ้องนี่ทุบข้าวกดีดีพี่นอ้องหล่นมาเก็บหม่งม่วงที่มาผ่านน้ำเพลินปีกายกับกินอันน,นี้เลยกับเขาหนะพี่นอ้องแซเฉแเฉะเดีนะ๋ยวพี่นอ้นองนะเนี่ยดกดกเลยอยู่เถิงผู้พี่นอ้องสูงกกสูงยเยืนมาห้อนอากาศดีดีดีที่ยังไม่ตาย อากาศดีเกินคุณพี่น้องอยู่ปลา,าอยู่โดงกะสิอ้าวอยู่นะวันบ่มีลมมันแบบเฮ็ดอึ่งตึองอยู่พี่น้องแน่สังเกตเบิ่งใบ,ไ,ไ,มบไม้เนาะบ่มีใบไม้ตีงเลยเมื่อยเลยม่ชวนเมื่อยมือกุ๊บับนี่มีพี่น้องเบิ่งมีสวนขออนุญาตเบิ่งแน่ี่อนี่พี่น้องเฮ็ดได้มาหาเส้นบ่ได้มาหาเบิ่งเหมืองม้วนี่ว่าอันนิวน้วนิ้วนิ้วก้อยนี่แมนแมนมันขาดเองเนาะพี่น้องส่วนนิ้วนางนี่เพิ่นตัดเนาะ แล้วตอนนี้เมือเพลินอ่ะเพลินเป็นบาวานแล้วพี่น้องมันก็เลยเศร้าอย่างเนี้ยผแหละ่งตงเต้จือดท้ายคลิปมัเบิ้งหัวให้เพลินแล้พี่น้องก็เดือนกลัวแล้วเนาะสองเดือนนะพ่อจ้ะประมาณนี้เลยพี่น้องมันก็ยังบวดเศร้ามันยังเจ็บอย่างนี้เนาะเนื่องจากว่าเขาเป็นบาวานแน่มันก็เป็นแบบเป็นเพลพี่น้องก็นานเศร้าเนาะหอนี่ทีได้พี่น้องฮะเออโอเค อนนี้เฮาก็แม่นมังหวงได้หลาย10หน่วยเลยเนาะพี่น้องคงจืนได้อ่า12หน่วยเนาะแล้วก็แม่นให้มสวนประมาณ5-6หน่วยนี่แหละเนาะเชิงตนแม่นเฮาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนื่องจากว่าเฮาบ่มีมือกล้องมสวนเพิ่นจับให้เฮาบ่ได้เนาะแม่น้อยเพิ่นก็ไปตัดพืซอยพอน่โอเนาะพี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องก็คือสิเข้าใจเนาะจเอา12หน่วยเนาะพี่น้องเพราะว่าในกกมันมีลายเนาะแล้วเพิ่นก็บอกว่าแล้วแต่เฮาอยากได้มันก็แม่นเอาเนาะแต่ว่า กินอาหารชิบช่อยเลยอ่เมื่อบ่มไบพี่น้องเมื่อบ่มไวกินซุปกินกับข่าวหวานวานน่ะพี่น้องพี่เมื่อได้แบบนี้นะแต่ว่าก่อนเมื่อต้องยัดโบก่อนเนาะมาหอดทีแหละนอจากยางร้ายเนาะเลาะร้ายแหละคิ้วเลนกหงอยกูได้มาพี่ขึ้นหน่วยใหญ่เหรอเล่นเลยนั่นนี่หน่วยเดียวกหูเลื่องงัดโบกพี่น้องงัดโบก ในพี่นนอกินก่อนเดี๋ยวเรเต็นมันสีนิ้วเรเตนกับหอนลงถ้าสีทำการเอาไนมันออกพี่นนองนี่อู้หนี่ดงเหลืองนะนี่พี่นออืม่ได้พ่หนองักไม่ได้ไม่ได้พี่หนอคราวนี้ยัดโบกมะงม่วงก็ะซ อยู่ปลายอยู่ดงน่าสวนไม่ใช่เหรอกระแผ่นรอเบื้องแค่ระยะผลงานไดรเงีงยมันยังจือดมากนะพี่น้องมือนี้ได้เจ้ผลไม้นะเพราะว่าห้ามาตามหาผลไม้พี่น้องเดี้ยพี่น้องหมากไผ่นะเอาสองห่วงหนึ่งรลายผดบุจัางหน้าถือเอาพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นหมากไผ่แล้วทั้งรูมนะแม่นหมักม่วงบดไปหน่อยแม่งหมักม่วงสีหาวหน่อยทั้งรูมเป็นหมักม่วงเนาะพี่น้องทั้งๆมีแต่หมากไผ่เนาะ นี่นนะะ <gettable. S 2> e ้องี่แซ่บแหละในพี่น้องเอาขาวลงไปแล้วก็ซีอิ้นเนียนๆมันเนาะให้มันขาวกับเนื้อมะม่วงในพี่น้องนี่เรียบร้อยข้ากระซิมามัม่วงขาวได้แต่เพื่อนเขาแกลียเขาเนี่ยเยอะฮึมุดล้างทีนี้เอาแห้งคน หมอกเงาได้แล้วกินน้ำทำิล่ะเดี๋ยวกินน้ำมันเดียดเอาขึ้นเกาดะกินน้ำมันแข่นกับเกาแล้วเนี่ยอยูดซื่อๆให้ตัวซื่อๆอะไรมันเลยไม่สไลดลงเองไม่ถือควยไลด์ลงไม่ค่ะนี่ประสบการณ์มาแล้วพี่น้องกินแล้วมันเดียดเอาทางเกาหน้ำมันวอลงมันแข็งนะลงแล้วตอนนี้ก็พากันเฮ็ดภารกิจ ของไค่มันเป็นทีเรียบร้อยบ้อแล้วนะพี่น้องไม่ใช่น้อยกะแขนขาวกะเศร้าแ,แขนแล้วเนาะ <c oughs> เกือบแมนเกือบแมนกินน้ำาบ่าลงพี่น้องเดี๋ยวหยดโตมันกะค่อยลงค่อยลงแต่วันต้องใส่เวลาเนาะเพราะว่าเฮาเดคแขนแล้วน้อพี่น้องพอฉะฉนั้นกินขาวตองละมันลวนะว่างเนาะยำให้แล,แลกกะค่อยค่อยกืนนาะพี่น้องเมื่อกี้น่ะทุบล้างกะเกือบเบ้ลงประกาศถึงพ่แฮงบอกพี่น้องอย่าเป็นเจน็บเนาะเพราะว่าแขนขาวมันมันต้องใส่เวลาเลยทุบล้างมันมันบ่ค่อยลงงนาะพี่น้องเมื่อนี้กะ ถ้าได้หมักไผ่ได้หมักม่วงหมักม่วงมีอยู่สองชนิดก็คือหมักม่วงกะทิถ้าไปแหมนเอาเนาะพี่น้องหมักม่วงกะโซะนะถ้าแหมนบุหรี่มันสูงเอาก็เลยถา่าอ่าใส่เวลาเนาะถ่าลมมาโอ้พี่น้องแมงไหมต้มแมงไหมไล่ลอยู่ไปอยู่ดูพี่น้องเลยกะถ่าเก็บเอาอย่างเวลาลมมามันก็หล่นเนาะพี่น้องเพราะว่ามันซุกแล้วหมักม่วงกะทินะถ้าแหมนเอาเมื่อบมเอาเนาะพี่น้องถ้าลราซุกหน่วยซุกก็มีอยู่แต่ว่าบานะุหนาะ แล้วก็ไม่เงียบหน่อยเพิ่นเมื่อนี้เพิ่นตั้งใจมาตัดรักหัวเนาะประมาณสิบกว่าลักนี่แหละหรือสาวเลยพี่น้องแล้วก็แล้วเบิดเป็นทีเรียบร้อยเนาะวันนี้เขาก็จะได้ข้อตัวเมื่อแะไรเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็เป็นคลิปทีรีวิวหรือว่าตามหาัใหม่ปลาเนาะพี่น้องใดๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้จึงกำลังคันต่อไปเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กอะขอจบไว้ชั้นนี้เนาะบ๊ายบาย